สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริการของบริษัทแม่บ้านดีดีเซอร์วิส วันนี้เราจะพามาดูวิธีการติดต่อหาคนงานของทางบริษัทเราค่ะ มาดูกันว่าวิธีการจะยุ่งยากมากขนาดไหนตามมากันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนต่างๆนะคะของนายจ้างทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการจากทางเรา ซึ่งมีด้วยกันหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น เว็บไซต์ Made Wonderland ป้ายประกาศ ประกาศรับตามเพจ Facebook หรือจะเป็นโทรสอบถามโดยตรงค่ะ และผ่านช่องทางไลน์ ขั้นตอนง่ายๆที่นายจ้างต้องการ หาแม่บ้านทั่วไป แม่บ้านพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงเด็ก หรือคนดูแลผู้สูงอายุ และกรรมกรทั่วไปค่ะ เมื่อนายจ้างทำการติดต่อผ่านช่องทางต่างๆของเราแล้ว สามารถแจ้งความประสงค์ ต้องการคนงาน หรืองานที่คนงานต้องการได้เลยค่ะ อย่างของเปิ้ลนะคะ ก็จะลองหาแม่บ้านผ่านทางไลน์ของบริษัทดู นี่เดี๋ยวเราจะลองกดเข้าไปดูก่อนนะคะปึ๊บรอพนักงานติดต่อกลับมา หลังจากพนักงานติดต่อกลับมาแล้วนะคะ เขาก็จะมีเสนอคนงานให้เรา เราสามารถเลือกคนงานเองได้เลยค่ะว่าเราต้องการคนไหน รูปแบบงานยังไง สามารถเลือกได้เลย แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็สามารถโทรสัมภาษณ์ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวขอเลือกเป็นคนนี้นะคะ เดี๋ยวทำสัญญาได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลย แค่เพียงเท่านี้นายจ้างก็รอคนงานเดินทางไปหาท่านที่บ้านได้เลยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนต่างๆ ในการใช้บริการจากบริษัทของเรา หากนายจ้างท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากได้แม่บ้านทั่วไป แม่บ้านพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงเด็ก คนดูแลผู้สูงอายุ และกรรมกรทั่วไป สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ช่องทางตามนี้ได้เลยค่ะ ไม่อยากให้งานบ้านและเรื่องจุกจิกเป็นเรื่องน่าเบื่ออีกต่อไป ต้องรีบๆเรียกใช้บริการแม่บ้านดีๆเซอร์วิสของเราแล้วล่ะค่ะ